สวัสดีค่ะ แฟ้มร้านอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ วันนี้มาส่งมอบคาวาซากิ Z900 นะคะ อยู่กับลูกค้าอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดนครนายกเลยนะคะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์คันนี้นะคะ ใช้เงินหมื่นนิดๆเท่านั้นเองมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันหน่อยเนาะว่าใช้อาชีพอะไรจัดไฟแนนซ์และเคยมีประวัติผ่อนอะไรมาไหมนะคะ อันนี้พี่ชื่อว่าอะไรนะคะ
โต้งครับ
พี่โต้งเดินทางมาจากจังหวัดนครนายก
ครับ
รู้จักร้านอ้อมบิ๊กไบค์จากที่ไหนมาคะพี่
ในเพจครับ
ในเพจรู้จักกันมาเนิ่นนานแค่ไหนแล้วคะพี่
ก็ปีกว่าๆแล้วครับ
ปีกว่าๆทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อรถกับทางเราคะ
พอดีอยากได้น้องแนะนำครับ
น้องแนะนำมาใช้อาชีพอะไรจัดไฟแนนซ์วันนี้คะพี่
ครับ พนักงานขับรถครับ
พนักงานขับรถอายุงานมากน้อยแค่ไหนคะพี่
5 ปีครับ
5 ปีนะคะ ก่อนหน้านี้มีผ่อนสินเชื่ออะไรอยู่ไหมคะ
ก็มีสินเชื่อบุคคลครับ
สินเชื่อบุคคลผ่อนปกติหรือว่ามีล่าช้าคะพี่
ปกติครับ
ผ่อนปกตินะคะ วันนี้ออกรถกี่บาทคะพี่
12,500 บาทครับ
12,500 นะคะ เป็นอีกหนึ่งเคสที่เป็นเคสของพนักงานบริษัทเนาะ แล้วก็มีภาระผ่อนอยู่นะคะอยากบอกต่อคนอื่นที่กำลังดูคลิปของเราวันนี้ว่าอะไรบ้างคะพี่
ก็แนะนำเลยครับร้านนี้รถสวยครับไม่ได้มาดูรถเลยครับดูในเพจแล้วก็จองครับแล้วก็มารับเลยครับ
อันนี้พี่เขาจองเป็น Z800 ด้วยออกรถเท่ากันแต่ได้ซีซีสูงกว่าได้ปีใหม่กว่าเซลแนะนำมาอย่างนั้น
ครับ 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 ครับผม เซลแนะนำครับ
ก็เลยเชื่อเขา เชื่อคนง่ายนะเรา ก็วันนี้นะคะแฟมเป็นตัวแทนของร้านอ้อมบิ๊กไบค์เนาะกราบขอบพระคุณลูกค้านะคะ เลือกไว้วางใจมาออกรถกับทางเราซึ่งนะคะ ต้องบอกก่อนว่าพี่เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเลือกหลาย ๆ ร้าน แต่ก็เชื่อน้องชายมาออกรถกับทางเรานะคะ ต้องขอขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ที่เลือกไว้วางใจอ้อมบิ๊กไบค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ